ผมวินิจฉัยว่าท่านต้องถอนคำพูดของท่านเนี่ยว่าท่านสมาชิกเลยนี้
คำไหนครับผมไปพูดถึงใครครับท่านประธาน
พูดถึง
พูดว่ายังไงท่านประธาน
พูดก็เมื่อกี้นี้ จะต้องให้เปิดกันเหรอท่านรู้อยู่แก่ใจนะครับถอนไปแค่นั้นนะที่ท่านพูด ถ้าท่านได้พูดว่าสมาชิก
ถอนเถอะค่ะเพราะว่าเป็นเกียรตินะคะกับสภา
เอางี้ก็ได้ครับเรียนท่านประธานครับผมยุทธพงศ์สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก็แทนที่เป็นตัวประกอบ10 บาทเป็น500 บาทเลยไหมครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
ขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ท่านถอนนะครับ
จะได้จบครับ
จบท่านถอน
ผมถอนก็ตัวประกอบ10 บาทออกแล้วกันครับนะครับผมขอถอนครับ
ไม่รู้ว่าค่อยคำอะไรที่ไปว่าเสียดสีท่านสมาชิกเนี่ยท่านถอนเขา
นะครับ เพราะว่า
แล้วถ้าจะให้ดีท่านขอโทษเขาหน่อยก็ด้วยนะครับ
ครับแล้วผม ขอถอนแล้วกันครับแล้วผมขอสรุปนะครับท่านประธานครับมันจะได้จบครับไม่เสียเวลาของสภา
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
ขอสรุปแล้วขอสรุปไม่เกิน1 นาทีนะครับไม่งั้นผม
ครับ
ครับท่านประธานครับ
ไม่ให้ท่านอภิปรายแล้ว
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
ท่านประธานครับประท้วงครับ
อ๋อท่านอนุชาขอสักครู่ได้ไหมครับ
ผม ขอผมสรุป 1 นาทีแล้วผมจบแล้วครับ
ให้ผม
เดี๋ยวผมถ้ากลัวเรื่องทุจริตเดี๋ยวผมไปแถลงข้างล่างครับ
ผมอยากให้เขายืนอยู่ก่อนครับผมอยากให้ท่านยุทธพงศ์ยังไม่ต้องสรุปครับเดี๋ยวผมขอพูดก่อน นะครับ
ครับ
ในการใช้สิทธิพาดพิงท่านยุทธพงศ์ครับขอ
เดี๋ ยวท่านอนุชานะครับมีท่านกิตติศักดิ์ ประท้วงก่อนนะครับเชิญท่านกิตติศักดิ์
ครับท่านประธานครับกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกรัฐสภา ผมต้อง ขอประท้วงท่านประธานตามข้อ 5 ข้อ 43 ประท้วงว่าผู้อภิปรายนั้น นะครับดูถูกเหยียดหยาม สมาชิก ถ้าผมจะกล่าวบ้างว่า ผู้อภิปรายเนี่ยเป็นสสขี้ข้าโจร
ไม่เอาไม่เอา พอแล้วนะครับฟังท่านอนุชานาคาสายก่อนท่านกิตติศักดิ์นะครับ ผมที่ท่านประท้วงผม ทางท่าน
ต้องถอนดิ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
บอกท่านประธานนะผมเสียหายอ่ะผมบอกผมเป็นขี้ข้าโจรไง
ที่ เดี๋ยวก่อน ท่านเสียหายรู้แล้วแต่ว่า
ต้องถอนท่านประธาน
ผมต้องตอบเขาก่อน
ผมเป็นขี้ข้าโจรที่ไหนท่านประธานต้องเขาถอนแล้วผมผิดตรงไหนท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ
เดี๋ยวก่อนผมต้องตอบที่เขาประท้วงผมก่อน
ผมเนี่ยมาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนท่านหรอกครับ
ท่านไปฟังผมผมก็ไม่ต้องพูดนะครับ
มาจากเลียรองเท้าทหารมาครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านอนุญาตท่านประธานครับ
ผม
ผมนิโรธสุนทรเลขาขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ
ครับผม กรุณาหยุดและนั่งอยู่กับที่ทุกท่านแล้วก็เลิกประท้วงนะครับเดี๋ยวค่อยว่าทีละเรื่องผมสามารถวินิจฉัยได้เองว่าใครทำอะไรผิดนะครับ
ท่านประธานครับ กิตติศักดิ์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ไม่ทราบท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับ
คำนี้แปลว่าสสขี้ข้าโจร
สสขี้ข้าโจร ไม่ถอนครับท่านประธานครับ
ครับไม่ถอนแล้วท่านออกไปขอให้บันทึกไว้นะว่าท่านไม่ถอน
ท่านประธานครับขออนุญาตครับมี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เรื่องพาดพิงยังไม่หมดครับยังมีอีกนิดนึงครับ
เดี๋ยว ผมรู้อยู่แล้วนะครับถ้าท่านแทรกอย่างนี้ก็ไม่กล้ากล่าวหาผมไม่
ครับ
ควบคุมไม่เข้มแข็งอะไรที่ว่า ท่านยุทธพงศ์ย้อนกลับมา คำพูดของท่าน ว่าใครก็ไม่รู้ ไม่เหมือนบางคนเลียรองเท้าทหารมาท่านต้องถอน
ครับท่านกราบเรียนท่านประธานครับกับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาผมด้วยความเคารพท่านประธานนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้การประชุมเนี่ยมันดำเนินการต่อได้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนที่เขาดูการถ่ายทอดอยู่นะครับด้วยความเคารพท่านประธานผมก็ขอถอนครับ
ครับต่อไปนะครับ